หลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้วนะคะว่า 8 รัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเท่ากับว่าเก้าอี้รัฐมนตรีว่างถึง 8 ตำแหน่งค่ะคุณต่วย
จากพรรคภูมิใจไทยที่ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแน่นอนฮะการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นเกิดขึ้นแล้วนะฮะหลังจากที่รัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรยืนยันไม่ลาออกและไม่ยุบสภาและยิ่งไปกว่านั้นฮะความสัมพันธ์กับกองทัพฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ว่าจะเป็นพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2รวมไปถึงการที่รัฐมนตรีนั้นแถลงข่าวร่วมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพเมื่อวันก่อน
อืม
เป็นการยืนยันฮะว่ากองทัพ และฝ่ายความมั่นคงยังหนุนรัฐบาลแพทองธารให้ทำงานต่อไป
ยังไปต่อค่ะ
ยังไปต่อฮะดังนั้นการปรับรัฐมนตรีก็มีเกิดขึ้นแม้ว่าโดยส่วนใหญ่พรรคร่วมรัฐบาล
ไปต่อ ค่ะ
ยืนยันอยู่ร่วมกันหมด
อืม
โดยมีพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งน่าจะเป็นฝั่งของกลุ่มคุณพิรพันธ์สารีรัฐวิภาคมีการไปยื่นข้อเรียกร้องนะฮะกับทางด้านของพรรคเพื่อไทยว่าขอให้มีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีจากคุณแพทองธารชินวัตรเป็นทางด้านของอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยแต่ก็มีคำยืนยันฮะคุณผู้ชมว่าข่าวนี้แม้ว่าจะเป็นความจริงว่าคุณจุติไกรฤกษ์ก็ดีคุณวิทยาแก้วพระใดก็ยืนยันข่าวนี้แต่คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันนะว่าตอนนี้รัฐบาลไม่ใช่เสียงปิ่มน้ำรัฐบาลนะเสียงตั้ง280บวกบวกบวกด้วยซ้ำ
ค่ะ อืม ว่า ค่ะ อืม มาจากไหนอีกอะคุณต่วย
งูเห่า งูเห่าไงฮะคุณผู้ชมฮะ
ก็ไหนบอกว่าไล่หนูตีงูเห่าไง
ก็มีงูมาฮะมีงูมาเยอะเลยตอนนี้เขาบอกแบบนั้นนะครับคุณผู้ชม
ตีไม่จริงนี่นาเออ
ดังนั้นการปรับคณะรัฐมนตรีที่เรากำลังจะเห็นต่อไปนี้เราก็น่าจะเห็น
ค่ะ
งูเห่า
อืม
มาเข้าร่วมรัฐบาลนะเพราะว่าแหมคุณกูกุ๊กตำแหน่งรัฐมนตรีว่างตั้ง8ตำแหน่งถ้าตัดรัฐมนตรีมหาดไทยออกรัฐมนตรีกระทรวงนู้นรัฐมนตรีช่วยตรงนั้นตรงนี้
ค่ะ อ้อ อืม
ก็ยังเหลือให้กับพรรคต่างๆหรือ งูเห่ามาเข้าร่วมรัฐบาลได้
เยอะเหมือนกันเนาะ
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นครับคุณผู้ชมฮะกองทัพและฝ่ายความมั่นคงเมื่อยังหนุนรัฐบาลแพทองธารให้ทำงานต่อไป
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งก่อนนี้ไม่เคยเป็นข่าวว่าจะมีการปรับเปลี่ยน
อืม
ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วฮะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนก่อนหน้านี้มีข่าวฮะบอกว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ซึ่งปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติและปรากฏบอกว่าก็น่าจะเป็นโควต้าของลุงตู่ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยเนี่ย
ค่ะ ใช่ ข่าวนี้ยังยืนยันจนถึงช่วงเช้านะ แต่ว่าหลังจากนั้น
แต่ วันนี้มีข่าวแล้วฮะคุณผู้ชมว่า
สายๆเป็นต้นมานี่เปลี่ยนแล้วนะ
รอบนี้ รัฐมนตรีกลาโหมจะเป็นทหารแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเพราะคนที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้ครับมีชื่อของพลเอกสุนัยประภูชเพศนะอดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและก็อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก
อืม อืม ว้าว
คาดว่าน่าจะมาดำรงตำแหน่งนี้ฮะถามว่ามันมีนัยยะอย่างไรคุณผู้ชมฮะรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเป็นมาแล้วเนี่ย2
ค่ะ
ปีกว่าๆตั้งแต่ยุคคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งก็ตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็ตั้งพลเรือนเป็นถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะจนมาถึงตอนนี้ก็ตั้งคุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมรอบนี้จะเป็นทหารมาดำรงตำแหน่งฮะซึ่งนัยยะก็คือว่าก่อนนี้คนอาจจะเชียร์อยากให้เกิดการรัฐประหารบางคนบอกว่าอุ้ยกองทัพคงไม่โอเคแล้วล่ะกับรัฐบาลแพทองธาร
อืม คลิปเสียงออกมาซะขนาดนั้น
แต่วันนี้เห็นไหมฮะคุณผู้ชมฮะว่า พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ยืนยันทุกครั้งว่ารัฐบาลกับกองทัพทำงานเป็นหนึ่งเดียวกัน
ไม่มีปัญหาอะไรต่อการต่างคนต่างทำหน้าที่ผมก็คือทหารอาชีพนี่บอกแบบนี้
ถูกต้อง ดังนั้นวันนี้ก็น่าจะเห็นชัดแล้วนะฮะว่ารัฐบาลแพทองธารไปต่อแน่นอนการปรับคณะรัฐมนตรีจะเป็นที่พอใจของบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆหรือเปล่ารวมถึงพรรครวมไทยสร้างชาติที่ถึงแม้ว่าคุณวิสุทธิ์
ค่ะ
ชัยณรุณบอกฮะ พรรคไม่มา
อืม
แต่คนมานี่ดังนั้นจำนวนเสียงมันมีเพียงพอฮะและอาจจะเป็นโมเดลเหมือนที่เราเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือโมเดลเดียวกับพรรคกล้าธรรมก็คือกลุ่มของผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยอยู่พรรคพลังประชารัฐจนสุดท้ายยังให้ยังไงก็ถูกขับออกมาอยู่พรรคใหม่ก็คือพรรคกล้าธรรมนั่นเองดังนั้นคำตอบสำคัญฮะรัฐบาลแพทองธารยังไปต่อแต่ปรับครม.จะเป็นที่ถูกใจมากน้อยแค่ไหนทั้งคนร่วมรัฐบาลและประชาชนและที่สำคัญนะรัฐบาลนี้จะไปต่อได้อีกนานแค่ไหน
ค่ะ ย้ายมาเนาะ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน